ทุกอย่างต้องมีครั้งแรก สิ่งที่เราตามหาอาจอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด
ใส่ความหวานน้อยหน่อย แต่ใส่ใจมากหน่อย แค่ฉันรักเธอ
ลองเองแล้วจะรู้ UCC Tokyo Cuppa กาแฟดริปสไตล์ญี่ปุ่นแท้ จากแบรนด์ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น